วัดสมานราษฎร์นะคะ แต่ว่าฮ้อนเด้ หมวกใบละ 50 บาท ไปไหว้พระ ไปพี่น้องไปไหว้พระพุ้นข้างในพุ้น หลวงพ่อทันใจ สวยงามไหมคะ สาธุโมทนาบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เดินต่อ เดินต่อไปทางนู้นก็ได้ เอาไปไหว้ซื่อก็ได้ตัว ไปแตง ตามทางเห็นนะ สิไปไหว้ บ่ ไป เราจะไปไหว้พระกัน ไปสร้างแต่ข่อยนั่งบ่ได้เอา ไม่ก้มบ่ได้เลย ไป ไปต่อ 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 กางเกงหลุด เอา สร้างแต่กางเกงหลุด เราแวะมาไหว้พระกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเดินต่อ คุณนายปามี่ <laughs> คุณนายปามี่ หันดาก หันหน้ามาสิ จะหันก้นมา ก้นไม่สวย นู่นของขายเยอะแยะเลยเพื่อนๆ แวะไปทางโน้น พู้น ของขายเยอะแยะเลยเด้อค่ะเด้อ ทางนั้นก็มีเสียงสวดเนาะ พระพิฆเนศ นี่คือสถานที่วัดสมานราษฎร์นะคะ เราจะเดินไปทางโน้นจะมี เดี๋ยว อยู่ทางไหนอ่ะ ใช่ อันพระพิฆเนศอยู่ทางไหน แม่นอยู่บ่ คือบ่เห็นสูงๆ อันนี้เห็นไอ้ เดี๋ยว พิฆเนศอยู่ทางไหน แม่ตะเคียนเพิ่นมาขอโตดีตัวเนี่ย พิฆเนศอยู่ทางไหน ฮ้อนเด้อพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน พระพิฆเนศ มันบ่แม่นหรือเปล่า คนละหม่องกันบ่เห็น อันนี้วัดอันแม่ตะเคียน พระแม่ตะเคียนพันปี ขอโชคขอลาภร่ำรวยว่าซั่นพี่น้อง ไสพระพิฆเนศอยู่ทางใด แม่นอยู่บ่เย็น เดินไปทางนู้นเหรอ ใช่ไหม เออ ใช่ อยู่ทางโน้นนู่น ไกลมากเลย ไปดีกว่า พูด
มันอ้อม มันอ้อมทิศเลย
เดินไปอีกไกลเติบ
มันมีสุโอง มันอ้อม
ไปไปไป ได้มาแล้วมาไป
นอนจะไปทำงานไหม
ให้ปามบ่ บ่ต้องนอนหัวมันละปาม พาน้องมาเที่ยว มะนาวถุงเท่าไหร่วะ มะนาวบ่มีน้ำ สีดาติ เอาฝรั่งเหรอ เราก็นึกว่ามะนาว ดูค่ะเพื่อนๆ ฟักทอง ฟักทอง 50 บาท ไปเดินต่อ เดินต่อ เอา เดินต่อไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ อยู่ตรงนู้นน่ะ องค์ใหญ่เนาะ เดินอีกไกลเติบ ตอนเดินไม่เท่าไหร่นะ ล้าอีกนะ ขากลับ ตอนไปก็ใจสู้เลยค่ะ แต่ตอนกลับก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะเพื่อนๆ ป๊าด คือไกลแท้ละโม พุ้นนะ เห็นริบหรี่อยู่ไกลๆ พุ้น ไปข้ามถนนไป เราจะข้ามถนนกันไปฝั่งโน้นกัน มันจะไม่แดดเนาะ
ที่เห็นจะเป็นอยู่แบบ
ไม่เป็นเนี่ย ว้าว ร้อนจัง ว้าว มาเจอร้านเสื้อผ้าแล้วนะคะ เฮ้ย โมก็สวยแท้
เขาก็เสียโม่ ที่จะของ
สวยจ้ะล่ะ
เขาก็เสียแตงโมเลย
เดินต่อนะคะ ของขายเยอะแยะเลยค่ะ ร้านเสื้อผ้าเนาะ นี่สวยมาก สวยค่ะพี่น้องจ๋า อยู่ข้างในหน่อยเป็นร้านขายผ้า ผ้าห่มเยอะแยะเลยเด้อ เอ้า น้องก็มานอนขวางทางพี่น้อง ดูนอนขวางทางดิพี่น้อง เดินต่อนะคะเพื่อนๆ ขาไปไม่เท่าไหร่นะ แต่ขากลับนี่สิ ไปต่อยบ่โม ไปต่อยบ่โม คือฮ้อนแท้ ทำไมร้อนอย่างนี้ล่ะ ของขายเยอะแยะเลยเด้อพี่น้องเด้อ ข้างทาง ข้าวแต๋น อ๋อ ค่ะ อันนี้ร้านลูกชิ้นนะคะ มะพร้าวลูก 15 โอ้ย ปาล์ม 10 บาท ปาล์ม 50 บาทเอง เอาดิ ไปซื้อ ของขายเยอะแยะเลยเด้อพี่น้อง เก่งไล่ ทางนู้นก็จะเป็นเนาะ เป็นพวกเครื่องจักสานค่ะ เยอะมากเด้อพี่น้องจ๋า นี่ดูรถคันนี้ ขี่วะ สวยงามด้วยนี่ ดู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 เพื่อนๆ มาเจออะไรแล้วนี่ สวยสวยสวย สวยงามเนาะ ว้าว ดูให้ดู ดูร้านนั้นก่อน ไปต่อนะคะ เอ้า เขาจะไปทางไหนนี่ เราก็จะจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปค่ะ ขอบคุณหลายๆ ด้วยค่ะ เรามาถึงปู่เวสแล้ว จบคลิปก่อนนะคะ ขอบพระคุณนะคะ